สวัสดีค่ะ เปิดกระสอบกางเกงยีนผู้ชายนะคะ ป้าย แอล วี รหัส แอล วี ศูนย์สองหนึ่งจ้ะ เป็นยังไง มาดูกันเลย พร้อมนะ พร้อมแล้ว มาค่ะ หืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยบ๊อบสันน่า รัก บ๊อบสันอุ้ยมันดีอยู่นะนั่งไม่ติดแล้วแหละโอ้ ใช่มาก อุ้ยใช่มากเลยอะเอาแบบว่า นี่มาเตอร์นิวยอร์กตัวนี้ต้องเป็นโคแน่เลยอะอุ้ยใช่ เอช แอนด์ เอ็ม มาแบรนด์เยอะแบรนด์เยอะมากชัดใช่ไหมเต็มเต็มนะลูกค้าเต็มเต็มนะเต็มเต็มนะนี่ เอช แอนด์ เอ็ม นั่งไม่ติดแล้วต้องเหลือต้องเหลือป้ายหนังอะป้ายหนังไซส์ดีมากไซส์ดีมากเลยอุ้ยจีตาโอ้ จีสตาจ้า เฮ้ยจีสตามันมาอยู่ในกระสอบนี้ได้ไง จีสตาลูกค้า หืม อุ้ยดูผ้าตัวนี้ดิ เอ็ดวินนะ โอ้ เลิศมากไซส์ดีมาก ไซส์ดีมากจ้าไซส์สวยมากดีเซลแน่เลยอ่ะโอ้ ไม่ติดแล้วนั่งไม่ติดแล้วนั่งไม่ติดแล้ว ดีเซลอุ้ยมันต้องแบบหืมอันนี้มันเหมือนแบบว่า next gen หรืออะไรสักอย่างนะทุกงานสิถ้าดูโอเคมากเลยไซส์สวยมากเลยไซส์สวยมากมีว่าไม่เยอะแล้วนะอันเนี้ยมีว่าไม่เยอะแล้วเนี่ยดูสิอุ้ยดูสิต้องไม่ไม่รู้บ้างนะต้องความรวดเร็วดูสิต้องความรวดเร็วนะคะ โอ้ยต้องเข้มแน่เลยอ่ะโอ้ย Uniqlo อ่ะโอ้ยตัวเต้าแบบเต็มมากเลย Uniqlo อ่ะไซส์โคตรดีเลยอ่ะแล้วตัวนี้ป้ายเก่าปะนี่ นี่จ้าต่อไหมต่อไหมอะไรอะไร ตัวอุ้ย เอช แอนด์ เอ็ม อีกแล้ว เอช แอนด์ เอ็ม อีกแล้วแค่แบบไม่กี่ตัวนะ โอ้แค่ไม่กี่ตัวนะเข้มๆเลยอ่ะ regular fit นี่ก็แบบว่าเป็นขาเดฟเลยนะเดฟเลยอ่ะ นี่แบบยืดนะนี่โอ้ยมาแล้วสวยมากสวยมากสวยมากโอ้ยมายังสวยเลยตัวเต้าเต็มมากจ้ะโอ้โหดู เราต้องเนี่ยอะไรอะไรอะไรอันนี้ผ้าสวยอ่ะอุ้ยซาร่า รสมาก รสมาก โอ้ยซาร่าใช้ดีมากเลยอ่ะนี่แบบตั้งแต่ยกมานะสามสิบสามสองสามสี่ไม่ต้องสามหกนะใช้แบบใช้ดีมากใช้สวยกระบอกตรงกระบอกเล็กนะแล้วก็งาน baggy นะคะขาใหญ่ๆก็มีออกมีคนอยู่ในกระสอบเลยอ่ะอุ้ยดูสีเข้มดิดูด้านหลังเลิศเลิศมากอืมนี่กูเต้าคือโอเคมากเลยอ่ะเต็มมากเต็มมากนี่วายนะนี่วายอุ้ย อามานี่นะเนี่ยโอ้แต่เป็นผ้าบางอ่ะอามานี่อ่ะผ้าบาง หุยขออนุญาตรื้อจ้ะ นี่ทรงอุ้ยซาร่าอีกแล้วทรง baggy จ้าขาใหญ่ๆโดนใจวัยรุ่นเลยหืมอันนี้น่าจะติดมานะ นี่ เข้มๆอยู่นะส่วนใหญ่ก็ในกระสอบนี้ก็เหมือนแบบออกแต่สียีนเนาะนี่แบงๆป้ายหนังดูสิออกแต่สียีนนะเนี่ยสียีนสียีนตัวนี้แก๊ปแน่เลยอ่ะหุยแก๊ปจ้า ผ้าด้านทรงสวยไซส์ดีเวอร์ไซส์ดีเวอร์ หุยยังสวยเลยอ่ะดูเฟดดิเฟดสวยมากค่ะ ใช่ไหมใช่ไหม ไหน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 นี่เหรอ เออใช่ใช่ใช่อันนี้ที่ว่ามีลูกค้าคนนั้นเขาบอกว่าขายได้ราคาใช่ไหมเฮ้ยเปิดมามันก็ต้องลุ้นนะเนี่ยตัวไหนที่เป็นหัวตัวไหนที่เป็นแบรนด์ก็ต้องไปแยกทำราคานะคะลูกค้าก็ไปแยกทำราคาเอาเลยนะ เนี่ย งานอยู่ในกระสอบมันก็คละปนกันเนาะ กระบอกตรงกระบอกเล็กปลายขาแบบนี้ก็เป็นปลายขาตัดเดิมๆนะนี่นะคะเป็นปลายขาเดิมๆจากโรงงานเลยเป็นแฟชั่นเกาหลีจริงๆเลยนะพี่ อันนี้เหมือนเขาม้วนมานะ ม้วนมา ตัวนี้ก็มานี่อีกแล้วว่ะโอ้ยสวยอีกแล้วจ้ะสวยอีกแล้วจ้ะ เอามานี่อีกแล้วงานอย่างสวยเลยดูดิ สวยมาก นี่ส่วนใหญ่ก็คือแบบสียีนนะสียีนสีดำยังแทบจะไม่ค่อยเจอเลยนะส่วนใหญ่ก็คือแบบสียีนนะคะ มีทั้ง skinny ผ้ายืดนะคะแล้วก็เป็นงานยีนแท้ รวมๆกันรีวายจ้า นี่เหมือนจะนะห้าศูนย์หนึ่งโอ้ย ห้าศูนย์หนึ่งค่ะ ไปไซส์ดีอ่ะ ไซส์ดีมากเลยอ่ะ โอ้ยดูดิแบบนี้ก็แย่งทำราคาได้นะ เนี่ยเห็นชัดใช่ไหมจัดเต็มเลยนะรีบเลยนะรหัสนี้มีว่างไม่เยอะแล้วนะมีว่างไม่เยอะแล้ว เนี่ยดูดิ modern vintage อย่างเงี้ย ใครสนใจรหัสนี้รีบแจ้งมาได้เลยนะคะว่ามีขาดมีประมาณห้าส่วนติดมาประมาณสองตัวนะในกระสอบนะ ดูกันต่อนะจ๊ะบักกะลู บักกะลูอย่างสวยโอ้รีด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 อย่างเดียวสวยแล้ว รีดอย่างเดียวสวยแล้วผู้แฮมดูดิ Jack and Jones งี้โอ้ย Jack and Jones Jack and Jones ดูลูกค้ากระบอกเล็กสีตัวนี้ดีเซลแน่เลยอ่ะ งานเหมือนดีเซลอ่ะ ดีเซลแน่เลยเนาะเนี่ยโอ้ต่อซาร่าต่อจ้าแม่ รถมาก ซาร่า แบรนด์เพียบ นี่ Uniqlo ต่อจ้าโอ้โห ฮะ โอ้ยริมแดงอ่ะโอ้ยหลัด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  เอา ใครสนใจใครสนใจใครสนใจเร็วๆเลยนะตอนนี้มีน้อยแล้วนะคะรหัสนี้มีน้อยแล้ว ริมแดงจ้า จัดไปเลย นี่โดยรวมตูดเป้าก็ถือว่าโอเคนะไม่มีบางแบบว่าเออขาดหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็ถือว่าเต็มนะ รีวายอ่ะตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อทรงอะไรนะนึกไม่ออกอ่ะนึกไม่ออกนึกไม่ออกข้ามไปก่อน อุ้ยพับมาดีมากจ้ะดูบางตัวนะกางเกงฮิปฮอปนี้ เอ็ดวินอีกแล้วแบรนด์ดีงาม ตัวนี้ตัวนี้ผ้าสวยมากเลยอ่ะ ตัวนี้ผ้าสวยมากเลย โหดูดิทำใต้ขาดอ่ะอ่ะ คือแบบงานเขาม้วนมาม้วนมาเป็นเป็นแพ็คๆเลยอ่ะนี่ลูกค้าขากระบอกตรงกระบอกเล็กมีปนกันเลยในกระสอบกระบอกตรงกระบอกเล็กแล้วก็ผ้าก็จะมีทั้งแบบผ้ายืดมีทั้งแบบเป็นผ้ายีนแท้ รวมกันเลยในกระสอบอ่ะเนี่ยมีทรงแบบแนวสไตล์ฮิปฮอปวัยรุ่นนะวัยรุ่นอะไรเงี้ย นี่งานป้ายใหญ่นี้ สีเข้มๆนะคะ นี่เป็นงานกระดุมกระบอกเล็ก อุ้ย Guess ค่ะอุ้ยล่วง Guess Guess อืมต้องขออนุญาตนะคะต้องขออนุญาตคุยค่ะอุ้ยกระบอกเล็กผ้ายืดทรงอย่างสวย เนี่ยดูดิ จัดไปจ้ะ จัดไปเลยใครสนใจ ไซส์ดีมากนะคือแบบไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปอ่ะไซส์ถือว่าดีมากเลยอ่ะนี่เซ่ อู้ โอ้ตัวนี้ผ้าสวยอ่ะโอ้ผ้าสวยมากเลยอ่ะผ้าสวยมาก Uniqlo Uniqlo นี่ ตัวอื่นก็เป็นแบรนด์แบบเกาหลีเนาะเนี่ยบางตัวเราอาจจะไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบรนด์ของเกาหลีเขานะ นี่ค่ะ นี่ดูสีผ้ากันไป ดูผ้าสวยมากเลยอ่ะโดยรวมงานก็ถือว่าสภาพดีนะคะสัดส่วนงานตำหนิที่เป็นแบบตูดเป้าขาดอะไรพวกนี้มีค่อนข้างน้อยนะแล้วก็งานพับมาเป็นแบบเป็นแพ็คๆนะคะมาเป็นม้วนมานะ ตูดเป้าก็ถือว่าโอเคนะคะเขาจะม้วนมาเป็นแพ็คแบบนี้เลยเนี่ยม้วนมาเลย นี่ นี่ โทนสีส่วนใหญ่จะออกสียีนนะสียีน นี่ ตัวนี้ผ้าใหญ่มาก ผ้าใหญ่มากดูดิ นี่นี่ก็ทรงสวยนะคะดูตูดจัดเต็ม นี่ดูตูดจัดเต็ม อืม ยิ่งรื้อก็ยิ่งเจอนะ ยิ่งรื้อยิ่งเจอนะ ใครที่ชอบแบบสไตล์เกาหลีนะคะแบบไม่ขาดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะมีออกนะคะทรงสวยกระบอกเล็กไซส์ไม่ขาดนะ อุ้ยตัวนี้อะไรอ่ะโอ้ตัวนี้อย่างเข้มเลยนี่จ้า อีกสักตัวหนึ่งนะนี่ นี่สวยเลยค่ะเข้มมาก ดีเซลมาอีกแล้วดีเซลมาอีกแล้วตัวนี้ตัวนี้งานแปลก โอ้ยเมื่อกี้ผ่านไปริมแดงไม่ได้ยกลูกค้าดูเอากลับมาเอากลับมาตัวเมื่อกี้ ตัวนี้ริมแดงไม่ได้ดูจ้านี่ ริมแดงงานอย่างสวยเลยอ่ะข้ามไปจริงๆนะไม่ได้ตั้งใจนะคะริมแดงจ้ะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเอามาต่อกันที่ดีเซลจ้ะ ดีเซล นี่มีงาน deadstock ด้วยนะมือหนึ่งป้ายห้อย อุ้ยแก๊ปอ่ะโอ้ยสวยมากแก๊ปสวยมากจ้ะแก๊ป โอ้โหยังไม่จบใหญ่สุดก็แบบสามหกเนาะไม่เกินนี้เนาะ Uniqlo นี่ดูดิ ตัวนี้งานกระดุม นี่บางตัวจะเป็นทรงสไตล์คล้ายๆแบบคล้ายๆ boy อะแต่เป็น boy ผู้ชายนะ โอ้โหเข้มอีกแล้วเข้มอีกแล้ว นี่ลูกค้าคะ งาน deadstock ป้ายห้อยก็มีออกนะคะ Uniqlo จ้า นี่ดูทรงกระบอกเล็กกระบอกเล็กกระบอกตรงนะคะในกระสอบกระบอกเล็กกระบอกตรงอ่ะใครสนใจรหัสนี้นะคะ แอล วี ศูนย์สองหนึ่งจ้ะกางเกงยีนผู้ชายงานเกาหลีสนใจรายการนี้รีบทักเข้ามาได้เลยนะคะสินค้ามีไม่เยอะแล้วนะคะใครสนใจใครอยากได้รีบแจ้งมาเลยไปแล้วสวัสดีค่ะ